ยินดีต้อนรับสู่ The Right Revolution ช่องที่พาคุณเจาะลึกเทคโนโลยียุทโธปกรณ์สมัยใหม่อย่างละเอียด และวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสุดยอดรถถังหลักของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ที่มีชื่อว่า Phantom Horn รถถังที่ถูกพัฒนาเพื่อรองรับยุทธวิธีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ ต้นกำเนิดของ Phantom Horn Phantom Horn ถือกำเนิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพบกไทยที่มองหาแพลตฟอร์มรถถังใหม่เพื่อแทนที่รถถังรุ่นเก่าอย่าง เอ็ม ซี หนึ่ง เอ สาม และ ที หกเก้า ไอ ไอ ซึ่งถึงเวลาที่ต้องปลดประจำการ การออกแบบและพัฒนาเริ่มต้นในปี สองพันยี่สิบสาม โดยร่วมมือระหว่างสถาบันวิจัยเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ดี ที และพันธมิตรจากต่างประเทศทั้งจากยุโรปและเอเชีย เป้าหมายหลักของ Phantom Horn คือความคล่องตัวสูงการพรางตัวที่ยอดเยี่ยมและระบบอาวุธที่ทรงพลังพร้อมใช้งานในทุกภูมิประเทศของไทย ตั้งแต่ป่าภาคเหนือไปจนถึงทะเลทรายในอีสาน การออกแบบภายนอกและโครงสร้าง Phantom Horn มาพร้อมกับโครงสร้างที่ทันสมัย ใช้กรอบแบบ Modular Composite Armor ซึ่งสามารถถอดเปลี่ยนหรือเสริมความแข็งแรงในภาคสนามได้ทันที ตัวรถมีน้ำหนักประมาณ สี่สิบห้า ตันเบากว่ารถถังหลักทั่วไปเล็กน้อย เพื่อเพิ่มความสามารถในการเคลื่อนที่ผ่านพื้นที่แคบหรือเปียกชื้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงเพื่อลดพื้นที่เป้าหมายจากการโจมตีของขีปนาวุธ ตัวป้อมปืนทรงแบนกว้างเพื่อเสริมการพรางตัวจากการตรวจจับของเรดาร์และโดรน ขุมพลังและระบบส่งกำลัง Phantom Horn ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ วี สิบสอง ที่ให้กำลังถึง หนึ่งพันสามร้อย แรงม้าพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขอรู้ขอน ระบบช่วงล่างแบบไฮดรอนิวเมติกช่วยให้รถสามารถปรับระดับความสูงของตัวรถได้ตามภูมิประเทศ ทั้งยังช่วยเพิ่มความสบายให้ลูกเรือขณะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงในสนามรบจริง อาวุธหลักและระบบควบคุมการยิง Phantom Horn ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติสามารถยิงกระสุนเจาะเกราะฮีท เอ พี เอฟ เอส ดี เอส และกระสุนระเบิดแรงดันสูง เอช อี เอส เอช ได้อย่างแม่นยำ ระบบควบคุมการยิงเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ใช้ระบบเล็งด้วยเลเซอร์และกล้องอินฟราเรด สามารถยิงในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างแม่นยำ ภายใน สาม วินาทีหลังล็อกเป้าหมาย อาวุธรองและการป้องกันตัว เพื่อป้องกันภัยคุกคามจากหน่วยราบและโดรน Phantom Horn ยังติดตั้งปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ร่วมกับปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร บนป้อมปืนด้านบนซึ่งสามารถควบคุมจากภายในรถด้วยระบบรีโมท นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันเชิงรุก Active Protection System เอ พี เอส รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและสกัดจรวดต่อต้านรถถัง เอ ที จี เอ็ม ก่อนจะเข้าถึงตัวรถได้ภายในไม่กี่วินาที ระบบเซ็นเซอร์และการสื่อสาร Phantom Horn มาพร้อมระบบตรวจจับรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศากล้องความร้อนและเรดาร์ตรวจจับเป้าหมายทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน การสื่อสารใช้ระบบเข้ารหัสดิจิทัลและสามารถเชื่อมต่อกับระบบบัญชาการกลาง ซี ซี ไอ เอส อาร์ ของกองทัพไทยได้อย่างสมบูรณ์ ระบบ เอ ไอ ภายในยังช่วยประมวลผลสถานการณ์ภาคสนาม เช่นตรวจจับเสียงการยิงจากทิศทางต่างๆ วิเคราะห์ความเสี่ยงและเสนอแนวทางตอบโต้ให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว บทบาทของ Phantom Horn ในสนามรบ Phantom Horn ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพียงเพื่อเป็นรถถังต่อสู้โดยตรงเท่านั้น แต่ยังสามารถทำหน้าที่เป็นหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ Mobile Command Unit และสามารถสนับสนุนภารกิจลาดตระเวนเชิงรุก Reconnaissance in Force ด้วยความเร็วการพรางตัวและระบบอาวุธอัจฉริยะ Phantom Horn จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบแบบพลิกผันในพื้นที่ภูเขาและเมือง ซึ่งเป็นรูปแบบสงครามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตของภูมิภาค โครงการผลิต Phantom Horn ตั้งเป้าไว้ที่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คันในเฟสแรกโดยเริ่มเข้าสู่สายการผลิตในปี สองพันยี่สิบห้า และส่งมอบให้กับกองพลทหารราบมณฑลต่างๆ ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไป การผลิตเน้นการใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อเสริมสร้างอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทย และลดการพึ่งพาการนำเข้าในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีแผนส่งออกในอนาคตให้กับประเทศพันธมิตรในอาเซียน บทสรุป อนาคตของ Phantom Horn Phantom Horn คือก้าวสำคัญของประเทศไทยในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีทางทหาร ด้วยการผสมผสานระหว่างขีดความสามารถยุคใหม่และความเข้าใจในภูมิประเทศท้องถิ่น รถถังคันนี้จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่อาวุธ แต่เป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางยุทธศาสตร์และความพร้อมรับมือภัยคุกคามในอนาคต สำหรับแฟนๆ The Right Revolution อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยียุคใหม่อีกมากมายในเร็วๆนี้